รู้ไหม ฉันเรียกพวกแกมาทำไม และพวกแกทำอะไรผิด รู้ไหม นี่ แม่บ้าน นี่เป็นโบนัสประจำเดือนของพวกเธอนะ ท่านประธานฝากมาให้
ขอบคุณมากเลยนะครับผู้จัดการ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะประธาน
สวัสดีครับ
ได้โบนัสกันหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
คุณตาลคะ คุณได้แจกโบนัสให้กับทุกคนตามที่ฉันบอกแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับท่านประธาน
ดีมากค่ะ เดือนนี้เนี่ยยอดขายของบริษัทเราได้กำไรเยอะมากเลย ฉันก็เลยแบ่งโบนัสให้พวกคุณเนี่ยคนละ10,000 บาท ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลบริษัทเป็นอย่างดี
แต่ทำไมพวกเราถึง
ผมได้แจกครบทุกคนแล้วครับคนละ10,000ครับ
ดีแล้วล่ะค่ะ เอาละนะคะ ในเมื่อได้กันครบแล้วเนี่ย ฉันขอตัวก่อน ทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกันนะคะ คุณตาลคะ เดี๋ยวคุณตาลไปพบฉันที่ห้องนะคะ
ครับ
พี่ ฉันว่าเราโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
รู้ไหม พวกแกสองคน เกือบทำให้ฉันซวย พวกแกสองคน อย่าเอาเรื่องโบนัสไปเล่าให้ใครฟังอีก ไม่งั้นแล้วก็ พวกแกสองคนตกงานเนี่ย จำเอาไว้
นี่คุณตาลจะโกงโบนัสพวกเรา แถมยังจะขู่พวกเราอีกเหรอครับ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
ไม่ยุติธรรมตรงไหนไม่ทราบ งานนี้ฉันก็เป็นคนเรียกพวกแกมา ฉันแบ่งโบนัสให้พวกแกคนละพัน มันก็ดีแค่ไหนละ พวกแกทำอะไรบ้าง นอกจากเก็บขยะ ทำความสะอาดไปวันๆ สมองก็ไม่ได้ใช้
แต่ที่คุณตาลพูดมันก็ไม่ถูกนะครับ พวกเราสองคนก็ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ
นี่ พวกแกรู้ไหม ว่าตำแหน่งผู้จัดการ มันต้องใช้วุฒิการศึกษาสูง ถึงจะทำตำแหน่งนี้ได้ อย่างพวกแกสองคน เรียนก็ไม่จบ ตำแหน่งกระจอกแบบนี้ ใครก็ทำได้ จริงๆพวกแกสองคน ไม่สมควรได้รับโบนัสนี้ด้วยซ้ำ
นี่ คุณตาลจะว่าพวกเราเกินไปหรือเปล่าครับ
ฉันก็พูดความจริง ทำไม รับไม่ได้เหรอ พวกแกสองคน หัดเจียมตัวซะบ้าง พอละ ฉันไม่อยากพูดกับพวกการศึกษาน้อยว่ะ ถ้าไม่อยากตกงานแล้วก็ หุบปากซะ
นี่
พี่เราไปกันเถอะ พี่มานี่เลย
นี่ดาวจะดึงพี่ออกมาทำไมเนี่ย
พี่ไม่ได้ยินที่คุณตาลพูดเหรอ ถ้าเกิดว่าเราเถียงอ่ะ มีหวังเราโดนไล่ออกแน่
เราเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธานดีไหม ว่าผู้จัดการ โกงเงินโบนัสของพวกเรา
แล้วท่านประธานเขาจะเชื่อเราเหรอ ฉันลองคิดคิดดูแล้วนะ มันก็จริงอย่างที่คุณตาลพูดอะ เราเรียนจบแค่ม.3 ไม่ได้มีความรู้เหมือนคนอื่นเขา บางทีนะ ตำแหน่งที่เราทำอยู่อะ อาจจะไม่มีใครเห็นค่าก็ได้ แล้วถ้าเราเรื่องนี้ไปรายงานท่านประธาน ท่านประธานเขาก็คงไม่เชื่อเราหรอก
นี่ พวกแกมาทำอะไรที่โต๊ะฉันอ่ะ อย่าบอกนะว่าพวกแกจะมาขโมยของอ่ะ
พวกเราสองคน ไม่ได้มาขโมยของอะไรคุณหรอกครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนกำลังเก็บของของคุณย้ายออกไปที่อื่น
ฮะ ย้ายของ ย้ายไปไหน
ก็ย้ายของของคุณออกไปจากบริษัทนี้ให้หมดไง
นี่มันเรื่องอะไรครับท่านประธาน
คุณก็น่าจะรู้ดีนะว่าฉันหมายถึงเรื่องอะไร คุณตาลคะ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ เรื่องที่คุณโกงเงินโบนัสของพนักงานทุกคน
แล้วถ้าเราเรื่องนี้ไปรายงานท่านประธาน ท่านประธานเขาก็คงไม่เชื่อเราหรอก
พวกคุณสองคนบอกว่าผู้จัดการเขาโกงเงินพวกคุณเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
พวกคุณสองคนบอกความจริงฉันมาเถอะค่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าบริษัทของฉัน จะมีผู้จัดการเร็วๆแบบนี้
ท่านประธานครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ ผมไม่ได้เอาโบนัสนั้นไปจริงๆนะครับ พวกมันสองคนใส่ร้ายผมครับ
คุณตาล คุณเลิกโกหกได้แล้วนะคะ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันน่าอายขนาดไหน คุณกล้าโกงได้แม้กระทั่งโบนัสของแม่บ้านกับคนขับรถเนี่ย
ก็พวกมันไม่มีสิทธิ์ได้รับนี่ครับ การศึกษาต่ำ การศึกษาก็ไม่มี โบนัสส่วนนี้ พวกมันไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ
มีสิ ก็สิทธิ์ของพนักงานที่ดีไง
พนักงานที่ดีเหรอครับ ท่านประธานครับ ผมเป็นถึงผู้จัดการนะครับ ทำงานทุกอย่างเกี่ยวกับเอกสาร ประสานงานให้กับลูกค้า สรุปงานต่างๆ แต่พวกมัน วันๆเอาแต่เก็บขยะขับรถ ท่านประธานไม่เห็นต้องให้ค่ามันเลยนะครับ
คุณตาลคะ ใช่ คุณเป็นผู้จัดการ ดูแลข้อมูลขององค์กร แต่ว่าพวกเขาสองคนเนี่ย ก็มีหน้าที่แล้วก็ทำงานหนักไม่แพ้กับคุณนะคะ
ดังยังไงครับ
คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าไม่มีแม่บ้านแบบคุณดาว ใครจะมาล้างห้องน้ำให้บริษัท เวลาคุณง่วง ใครจะชงกาแฟให้คุณดื่ม แล้วเวลาที่คุณจะไปไหนมาไหนเนี่ย ใครจะคอยขับรถไปรับไปส่ง แล้วก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้คุณ ถ้าไม่ใช่คนขับรถแบบคุณปัญญา คุณตาลคะ รอบนี้คุณทำผิด ฉันว่าคุณเนี่ยไม่ควรเอาตำแหน่งหรือหน้าที่เนี่ยมาตัดสินว่าใครดีกว่าใคร
ถึงพวกเราสองคนจะการศึกษาน้อยเรียนไม่จบ แต่พวกเราสองคนก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ
เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ถึงแม้ว่าพวกเราสองคนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โต แต่พวกเราสองคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนกันนะคะ
คุณตาลคะ ความผิดของคุณครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงของบริษัท ฉันจำเป็นต้องให้คุณพ้นจากสภาพการเป็นผู้จัดการของบริษัท
ไม่นะครับท่านประธาน ท่านประธานครับ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
เก็บของแล้วก็ออกไปจากบริษัทนี้ซะ ไป ทุกคนคะ กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ส่วนเรื่องโบนัสเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้ฝ่ายบัญชีจัดการให้ใหม่นะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ท่านประธาน ท่านประธานครับ โถ่ย
พ่อหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวที่กินเหลือป้าขอกินต่อได้ไหม ป้าไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วขอป้ากินต่อเถอะนะ
ป้าคะ เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะหนูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูสั่งถ้วยใหม่ให้
จ้ะขอบใจมากนะหนูหนูช่างเป็นคนดีจริงๆเลย
ไปเถอะค่ะป้า นี่คุณ ทำร้ายคนไม่มีทางสู้เนี่ยมีโทษถึงขั้นจำคุกได้เลยนะคะ
แล้วนี่คุณเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วยฮะ
ฉันเป็นทนาย ที่นี้เรามีสิทธิ์ยุ่งได้หรือยัง
ทนายแล้วไงวะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่หนู พ่อหนุ่มเขาเอาขวดให้ป้าก็ดีแล้ว ป้าเอาขวดไปขายได้ แต่ว่า หลังป้าไม่ค่อยดี แม่หนูช่วยเก็บขวดให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ค่ะป้า
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่หนู แม่หนูนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลย ต้องมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแน่เลย <laughs>
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้า เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะแม่หนู
คุณป้าเอาเก็บไว้ใช้นะคะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ป้าไปก่อนนะ
เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย คนอะไร จิตใจโหดร้ายมาก
ปล่อยป้า ผมให้ป้าไปหรือยัง ปล่อย ปล่อยมือป้า
ปอย ช่วยด้วยค่ะ
ปล่อยป้า ผมให้ป้าไปหรือยังเนี่ย ปล่อย ปล่อยมือป้า
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนจะแย่งกระเป๋าฉัน
ปล่อย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ขโมยของและทำร้ายผู้อื่นกลางวันแสกๆ คุณนี่มันเลวได้ใจจริงๆ เตรียมตัวติดคุกหัวโตได้เลย
พ่อหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวที่กินเหลือ ป้าขอกินต่อได้ไหม
นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ฮะ นี่ของคุณใช่ไหม
เอ๊ะ โทรศัพท์ฉันหายไปไหนนะ
ไม่ต้องหาแล้วครับ อยู่นี่ครับ ทีหลังก็ระวังหน่อยนะครับ
นี่ เราเข้าใจเขาผิดแล้วเนี่ย น่าอายจังเลยอะ ตามไปขอโทษเขาหน่อยดีกว่า บ้านเขาทำไมเปลี่ยวจัง นี่เขาขายผักเหรอ
ผมบอกว่าขายเป็นกิโล นี่ลุงจะขอซื้อผมหนึ่งหัว นี่ลุงจะให้ผมขายยังไงเนี่ย ลุงกำลังล้อผมเล่นอยู่ใช่ไหม ไปไกลเลยนะลุง ไปเลยนะ ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นกับลุงหรอก นี่ลุงยังไม่ไปอีกเหรอ อย่าให้ผมต้องลงไม้ลงมือกับลุงนะ ไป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 
คิดว่าจะเป็นคนดี ที่ไหนได้พอไม่มีคนธาตุแท้ก็เปิดเผย น่าเกลียดที่สุด
ตอนนี้ ลูกลุงก็ป่วยหนัก รักษาก็ไม่หายแล้ว นี่ เป็นผักที่เขาชอบกินที่สุดเลย ลุงอยากทำให้เขากินอีกสักครั้ง ขอโทษนะ ที่ลุงรบกวน
เดี๋ยวก่อน คิดจะไปก็ไปเลยเหรอ ลุงเป็นพ่อยังไงเนี่ย ลูกชอบกิน จะซื้อแค่หัวเดียว
พ่อหนุ่ม ลุงไม่ได้เอาเยอะขนาดนั้นนะ ลุงจะเอาแค่หัวเดียว นี่พ่อหนุ่มจะยัดเยียดขายให้ลุงไม่ได้นะ อีกอย่าง ตังลุงก็ไม่เยอะขนาดนั้น
ลุง วันนี้ผมจะยัดขายให้ลุงนี่แหละ10 บาท
ฮะ10 บาท อย่างนี้พ่อหนุ่มก็ขาดทุนสิ ลุงจะเอาแค่หัวเดียว
ไม่เป็นไรครับลุง อีกไม่กี่วันผมก็จะไม่ขายละ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ขอบใจจริงๆเลย
คนอะไร ปากร้ายแต่ใจดี ฉันขอซื้อผักนี่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ้าวคุณเองเหรอ ผมไม่มีตังค์ทอนหรอกครับ
รับไว้เถอะค่ะ เมื่อกี้คุณยังขายผักถูกๆให้ลุงเขาเลย ความดีของคุณอะฉันซื้อเอง ฉันได้ยินว่าคุณจะไม่ขายผักนี้แล้วเหรอคะ คุณสนใจไปทำงานที่บริษัทพ่อฉันไหมคะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณเอาผักทั้งหมดเนี่ยไปใส่หลังรถให้ฉันหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทำไมปล่อยให้คนแบบนี้มันนั่งในร้านวะเนี่ย เสียบรรยากาศหมด
กลิ่นอะไรเนี่ย แล้วมันเหม็นมาจากที่ไหนเนี่ย เน่ไอคนเล่ร่อน กลิ่นเหม็นๆเนี่ยมันมาจากแกใช่ไหม ดูสภาพของแกสิ แกไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
เรียกเจ้าของร้านมาเลยเธอ ทำไมปล่อยให้คนแบบนี้มานั่งกินในร้านเนี่ย เสียบรรยากาศหมด
มาแล้วค่ะ
นี่พนักงาน ทำไมปล่อยให้คนแบบนี้มานั่งกินในร้านเนี่ย
เออ คือว่า
จะมาคงมาคืออะไรล่ะ รีบไล่มันออกไปสิ ดูจากสภาพของมันแล้ว มันคงมาขอกินฟรีนะสิ
เข้ามาขอกินฟรี แล้วพวกคุณสองคนเดือดร้อนอะไรล่ะคะ พวกคุณสองคนก็ไม่ได้จ่ายเงินให้เขาซะหน่อย แล้วพวกคุณเดือดร้อนทำไมคะ
แต่เราสองคนก็เป็นลูกค้านะครับ
เอ้า แล้วเขาไม่ใช่ลูกค้าเหรอคะ เขาก็เป็นลูกค้าคนหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นลูกค้า VIP ด้วย
เจ้าของร้านร้านนี้สมองมีปัญหาหรือเปล่านะ ให้คนแต่งตัวสกปรกโสโครกแบบนี้เข้ามานั่งในร้าน แล้วลูกค้าคนอื่นที่ไหนใครเขาจะอยากเข้ามานั่งในร้าน สมองมีปัญหาหรือเปล่า
ฉันเองก็เปิดร้านอาหารมานาน ไม่เคยเห็นคนอะไร ปากจัดขนาดนี้มาก่อนเลย คุณสองคนนี่จิตใจโหดเหี้ยมจริงๆเลยนะคะ ออน เก็บอาหารคืนให้หมด
จะเก็บได้ยังไง ฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
คุณคะ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรหรอกนะคะ เชิญทานอาหารต่อได้เลยค่ะ ออน เก็บอาหาร
เนี่ยคุณ ฉันมากินข้าวร้านคุณ ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่จ่ายเงินนะ ฉันมีปัญญาจ่าย นี่ค่ะ เงิน
ฉันไม่สนหรอกนะคะ ว่าคุณจะมีเงินจ่าย หรือว่าคุณจะไม่มีเงินจ่าย แต่ฉันไม่ชอบคนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่น แต่งตัวดูดี แต่ทำตัวเป็นขยะสังคม นิสัยแย่ๆแบบนี้ ก็ไม่เอานะคะ มันสร้างภาพเกินไปค่ะ
แกว่าฉันเหรออีแกฮะ
โอ้โห นิสัยแย่ยังไม่พอ มารยาทยังต่ำอีกนะคะ ว่าคนอื่นเก่งเนาะ แต่ไม่ดูตัวเองเลย
เจ้าของร้านพูดจาแบบนี้ ลูกค้าที่ไหนอยากจะเข้าร้านวะ
ลูกค้านิสัยแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากบริการหรอกค่ะ นิสัยแย่
นี่แกว่าใครเด็กเสิร์ฟ
น้องเขาพูดถูกแล้วค่ะ ร้านของเราไม่บริการคนที่ไร้มารยาท เชิญไปกินที่อื่นเถอะค่ะ
ไม่กินก็ไม่กินสิ มีร้านอื่นตั้งเยอะแยะ
อ๋อ ก่อนจะออกไป คุณจ่ายค่าอาหารที่คุณกินไปด้วยนะคะ เพราะฉันคิดว่า คงไม่มีใครอยากจะกินอาหารต่อจากคุณแน่นอน
ใช่ค่ะเจ้านาย
เท่าไหร่
60 บาทค่ะ
คุณก็เหมือนกันนะคะ เชิญไปทานร้านอื่นเถอะ
ไม่กินก็ไม่กินวะ ท้องมันร้องอะไรตอนนี้วะเนี่ย
คนสมัยนี้นี่นิสัยแย่จริงๆเลยนะคะ ชอบดูถูกคนอื่น แถมยังไม่มีน้ำใจให้กันเลย
คนสมัยนี้มันมีหลายรูปแบบ ถ้าเราเจอคนดีเราก็ต้องดีต่อ แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดี เราก็ต้องสู้กับมัน ให้มันอายจนไม่มีที่ยืนไปเลย
ค่ะเจ๊
ไปดูแลพี่คนนั้นเถอะ แล้วก็ให้เขากินฟรีเลยแล้วกันนะ
ทำไมต้องให้เขากินฟรีด้วยล่ะคะ?